สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ณัฐนันท์ Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเอ่อ คลิปเครื่องตัดหญ้านะครับ ของ เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง ของพี่บอลนะครับ ซึ่งกำลังตัดหญ้าอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้จะมาถ่ายเครื่องตัดหญ้าให้ดูนะครับ การทำงานของเครื่องจีนนะครับ ดีนะครับ ใน เดี๋ยวเราไปดูฝีมือการตัดหญ้าของพี่บอลเลยนะครับ ส่วนมากเป็นใบเอ็นนะครับใบเอ็นที่เอามาตัดทุกวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันไปเลย โอ้ก็วันนี้นะครับ เรามาดูบรรยากาศ วันนี้เรามาดูพี่บอลเขาตัดหญ้านะครับ โอ้ย สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ กับน้ำมันหนึ่งร้อยซีซีนะครับ การตัดหญ้า หนึ่งเครื่อง สองเครื่องสามเครื่องนะฮะกับพื้นที่ประมาณเจ็ดสิบห้าตารางวา นี่นะครับพี่บอลนะครับโอ้โหดู step นะครับ step การตัดหญ้านี่สุดยอดมากนี่ นี่นี่ นี่นี่เป็นไงเป็นไง นี่นะครับการ step การตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้าหนึ่งร้อยซีซีนะครับว่าจะตัดเท่าไหร่ ก็วันนี้ก็เพิ่งออกมาเจอพี่บอลก็ขออนุญาตถ่าย ให้ดูนะครับการตัดหญ้านี่เป็นเครื่องของจีนนะครับ ตัดทุกวัน เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง ทนทานมากเลยนะครับ ผมว่า สำหรับความคิดผมน่าจะพอกับเครื่องญี่ปุ่นได้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูขนาดหญ้ายาวๆนะครับ นี่ หญ้าอันนี้ใบเอ็นนะครับเนี่ย เนี่ยดูนะครับใบเอ็น เนี่ยครับเครื่องตัดหญ้าใบเอ็นนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ โอ้ นี่ใบเอ็นนะครับขนาดหญ้ายาวๆนะครับ นี่ดึงง่าย ดูนะครับหญ้า นี่เป็นเอ็นนะครับนะเอ็น ดูดู โอ้โห สามเครื่องนะครับ นี่ สามเครื่องนะครับสามเครื่องนะครับ โอ้เครื่องนึง โอ้โห ให้ดูหญ้าเลยนะครับยาวมากเลย อันนี้ก็เครื่องจีนนะครับ นี่นี่นี่พามาดูสองเครื่อง โอ้ย สูงมาก เดี๋ยวเราไปดูพี่บอล พี่บอลเครื่องเป็นไร เครื่องเป็นไรอ่ะ นี่นะครับน้ำมันหนึ่งร้อยซีซีนะครับเครื่องตัดหญ้าหนึ่งเครื่องนะครับ เป็นไร ฮะ อันนี้ก็ของจีนเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูอุปกรณ์การแต่งตัวนะครับ หมวกถุงมือชุดป้องกันรองเท้าบูท ว้า นี่ใบเอ็นนะครับ โอ้ โอ้ โอ้แรงแรงแรง แรงแรงเลยนะครับ อืม ดูกันใกล้ๆเลยครับ โอ้โอ้โอ้ ดูนะครับระยะการเดินนะครับนี่ใบเอ็นนะครับเนี่ย สุดยอดสุดยอดนะครับ แหม นี่เนียนมากเลยนะครับ ถ้าเป็นใบเหล็กมันก็จะดีดนะครับ มันจะกินดิน โอ้โอ้โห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 โอ้ย ยอดสุดยอด นี่สองเครื่องนะครับ โอ้ยดูพื้นที่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่นี่ ยาวมากนะครับหญ้านี่ใบเอ็นนี่ขาดกระจุยนะครับ ใครบอกว่าเครื่องจีนไม่ดีนะครับดีราคาถูกด้วยนะครับ เครื่องญี่ปุ่นแท้เครื่องหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าพันนะครับเครื่องจีนพันกว่าบาท ซื้อเครื่องญี่ปุ่นได้สองเครื่องถึงสามเครื่องนะครับ แล้วมาวัดกันเลยว่าอันไหนมันจะพังก่อนกันเนี่ยดูนะครับเนี่ย ใช้งานทุกวัน ตัดหนักทุกวัน แต่ว่าเป็นเครื่องสองจังหวะนะครับเครื่องมันกินสองทีนะครับเราก็ต้องส่วนผสมในปริมาตรที่พอเหมาะนะครับ นี่ดูเครื่องกระหึ่มเลยนะครับ กระหึ่มเลยนะครับมีแต่เครื่องจีนนะครับเนี่ย อ้าว อีกหนึ่งเครื่องพับไปแล้วนะครับ โอ้ยบรรยากาศดีลมเย็นมากเลยนะครับที่อำเภอสัตหีบตอนนี้โอ้ยลมแรงลมแรง ดูลมนะครับ บรรยากาศสัตหีบนะครับบ้านหลังเขา ภูเขา นี่ดูนี่นะครับหญ้ายาวนะครับเนี่ย เกือบห้าสิบเซนติเมตรได้นะครับเนี่ยดูนะครับ ใบเอ็นใบเอ็น เครื่อง โอ้ยลมแรงครับ เครื่องนู้นลุยไปยูคาลิปตัสแล้วครับ เดี๋ยวผมพามาดูเครื่องนี้ สามเครื่องนะครับ สวัสดีนัท นี่นะครับ โอ้ต้นยูคาหนาๆใบเอ็นนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหชูสองนิ้วด้วย หนานะครับเนี่ยใบเอ็นน่ะ ดูดิครับหญ้าคานะครับเนี่ย ผมพูดผิดนี่เป็นหญ้าคา ดูนะครับโอ้โห อือหือ ขนาดเป็นใบเอ็นหญ้าคาสูงนะครับเนี่ยดู ยาวถึงนู่นเลย โอ้โห นี่มีลองทรงก่อนด้วย สายหญ้าจะแข็ง ลองทรงก่อนนะครับลองทรงก่อนนะครับ ลองทรงไปก่อน โอ้โห ลมมาทางนี้เครื่องนี้ติดแล้ว ดูนะครับระยะการปาด ของเอ็นนะครับ สวยงามมากเลยครับเรียบ สามเครื่อง โอ้ยมีหลุดมีหลุด อืม สามเครื่องได้ทำงานพร้อมกันนะครับ โอ้ย ใครที่ชอบเครื่องตัดหญ้านะครับมาดูได้นะครับเนี่ยเครื่องจีนทั้งนั้นนะครับ ที่ใช้อยู่เราใช้ตัดกันทุกวันและงานหนักทุกวันนะครับ สัปดาห์ละห้าวันนะครับตัด แต่สองทีห้ามขาดอย่างเดียว ก็คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว ไปดูเขาตัดหญ้าไปช่วยเขาตัดหญ้าก่อนนะครับใครก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี เครื่องตัดหญ้าของจีนนะครับ เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง เนี่ยของจีนหมดเลยที่ตัดอยู่เนี่ย อากาศดีลมเย็นวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ